สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรศักดิ์ชัดทุกลีกกับผมตั้มจิรศักดิ์ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม วันนี้ผมคัดมาเน้นๆ 3 คู่ 1 ชุดเหมือนเดิม เราจะไปเริ่มกันที่ลาลีกาสเปน ราชันชุดขาวเปิดบ้านรับมือเซลตาบีโกต่อกันที่เกาโชเซเรียอานาโปลีเปิดรังวัดคมยูเวนตุส และปิดท้ายด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มเจอกับคริสตัลพาเลส วันนี้รายการค่อนข้างเยอะสำหรับท่านใดต้องการทรรศนะเพิ่ม ผมจะเช็คข้อมูลก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียว เจอกันที่ @tj ตอง7เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทรรศนะกันได้เลยครับ ประเดิมกันคู่แรกเวลาตี 3ตรงเรอัลมาดริดอันดับ 2 เปิดบ้านเจอเซลตาบีโกภาพรวมตลาดคู่นี้เปิดมาให้มาดริดมีกำแพงสูงถึง 1.75 ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านจ่ายอยู่ที่ 0.99 ส่วนทีมเยือนจ่าย 0.91 ตลาดมองว่ามาดริดเหนือกว่าแบบคนละชั้นครับ แต่ที่ต้องจับตาคือกำแพงสูงต่ำ เปิดมาโหดมากที่ 3.5 ประตูน้ำฝั่งสูงจ่าย 0.96 ราคานี้ตลาดท้าให้ยิงกันไส้แตกครับ มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดกันครับ ราชันชุดขาวในลีกแข่ง 15 นัด ชนะ 11 แพ้แค่ 1 มี 36 แต้ม รั้งรองจ่าฝูง ที่สำคัญคือฟอร์มในบ้านครับ แข่ง 6 นัด ชนะรวด 6 นัด เปอร์เซ็นต์ชนะในบ้าน 100%เต็ม ยิงประตูผลต่างบวกถึง 11 ลูก ใครมาเยือนก็รอดยาก ข้ามมาฝั่งเซลตาบีโก้ทีมเยือนอันดับ 12 ผลงานรวมหนักไปทางเสมอครับ แข่ง 14 นัด ชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 4 แต่ฟอร์มเกมนอกบ้านถือว่าดีพอตัวชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 สถิติดีกว่าเล่นในบ้านตัวเองซะอีกครับ ลองมาเทียบฟอร์ม 10 นัดหลังสุดครับ เกมรุกพอๆกันมาดริดยิง 18 ลูก ส่วนเซลตายิง 17 ลูก แต่จุดตายมันอยู่ที่เกมรับครับมาดริดเสียแค่ 8 ลูก เฉลี่ยไม่ถึง 1 ลูกต่อนัด ขณะที่เซลตาโดนล่อไป 12 ลูก เฉลี่ย 1.2 ลูกต่อนัด ชัดเจนว่าเกมรับมาดริดเขี้ยวกว่าเยอะ ด้านมุมมองนักลงทุน 10 นัดล่าสุดมาดริดทำได้แค่ 30%สกอร์รวมส่วนใหญ่ออกต่ำ ด้านเซลตาบีโกทำได้ดีกว่านิดหน่อยที่ 56%สกอร์รวมหนักไปทางสูง สถิติการพบกันของทั้งสองทีม 10 นัดหลังมาดริดดีกว่าชัดเจนครับ ชนะ 9 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้เลย สายราคาต้องฟังครับมาดริดพาเข้าวินถึง 70%มาส่องดูสภาพทั้งสองทีมวันนี้มาดริดขาดตัวเจ็บอย่างคาบาคาว อาลาบา และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลที่พักยาว แต่แกนหลักอย่างวินิซิอุส เบลลิงแฮม เอ็มบัปเป้อยู่ครบ คาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เน้นเกมรุกทางซ้ายผ่านวินิซิอุส ส่วนเซลตามาแผนรถบัส 3-4-3 เน้นรับแล้วสวนกลับ แต่ต้องระวังครับ เพราะตัวหลักอย่างโจเซฟไอดูยังต้องรอเช็คฟิต นาต้ามองว่าคู่นี้มาดริดในบ้านดูจัดชนะ 100%เจอกันทีไรก็กินนิ่ม ตลาดให้กำแพงมา 1.75 ต้องวัดใจต่อครับ แต่สกอร์รวมตลาดเปิดเวอร์ไปที่ 3.5 ผมมองว่ามาดริดเกมรับเหนียวกว่า แนวรุกก็น่าจะยิงขาดและปิดเกม ลุ้นเจ้าบ้านครับ และขอสวนต่ำ 3.5 กันไว้ด้วยครับ ขยับมาที่อิตาลีเวลาตี 2:45 นาโปลีรองจ่าฝูง เปิดบ้านรับมือม้าลายยูเวนตุสอันดับ 7 คู่นี้ราคาน่าสนใจครับ ตลาดเปิดให้นาโปลีมีกำแพง 0.25 แถมกำแพงสูงต่ำ เปิดมาต่ำเตี้ยเรียดินที่ 2 ลูกถ้วน ตลาดบอกชัดเจนว่าคู่นี้บอลอุดบอลแท็กติกยิงกันน้อยแน่นอน มาดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมครับนาโปลีแข่ง 13 นัด ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 3 แต่ฟอร์มในบ้านดุกว่าครับ ชนะ 5 จาก 6 นัด 6 นัดหลังสุดเก็บไป 13 แต้มกำลังมั่นใจ ผลงาน 10 นัดล่าสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ 40%ส่วนยูเวนตุสส่งบอลจอมเสมอ แข่ง 13 ชนะ 6 เสมอไป 5 แพ้ 2 ผลงานเยือน 6 นัดหลัง ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ไม่ดีและไม่แย่ ผลงาน 10 นัดหลังรวมทุกรายการ ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ 30% สถิติการเจอกัน 10 นัดหลัง นาโปลีดูดีกว่าชัดเจน ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ล่าสุดเจอกัน นาโปลีเปิดบ้านชนะไป 2-1 แต่จุดเปลี่ยนของเกมนี้อยู่ที่ตัวเจ็บครับ ยูเวนตุสอาการหนักมาก โดยเฉพาะแดนหน้า ขาดดูซานวลาโฮวิช ดาวยิงตัวเก่งที่เจ็บยาวถึงมีนาคมปีหน้า มิลิกก็เจ็บศีรษะ ม้าลายไร้เขี้ยวเล็บครับ ข้ามมาฝั่งนาโปลีจะขาดกิลมอร์ เมเรต เควินเดบรอย และลูกากู แต่ขุมกำลังอื่นยังพอทดแทนได้ รูปเกมวันนี้ยูเว่มาเน้นรับแน่นอน เพราะไม่มีหน้าเป้า ส่วนนาโปลีจะใช้ความหลากหลายของวิงแบ็กเข้าโจมตี จุดสำคัญคือยูเว่ไม่มีตัวพักบอลลูกเซตพีซที่เคยน่ากลัวก็หายไป และตั้มคิดว่าผลงานในบ้านของนาโปลีดูดีกว่า สถิติการเจอกันนาโปลีก็ดีกว่า ต้องเปิดบ้านมาเจอทีมเยือนที่กองหน้าไม่พร้อม ผมมองยูเว่จะบุกมาชนะได้ยาก เต็มที่ก็แค่อุดเสมอ กำแพง 0.25 ผมว่านาโปลีอุ่นใจกว่าครับ ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกเวลา5ทุ่มครึ่ง เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดบ้านรับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลส ตลาดเปิดมาไม่มีกำแพงครับคู่นี้ ค่าน้ำเอนไปฝั่งฟูแล่มถูกกว่านิดหน่อย ดูเผินๆเหมือนสูสี แต่ถ้าดูอันดับตารางคะแนน คู่นี้มีงานงอกครับ มาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันก่อนครับ เจ้าบ้านฟูแล่มแข่ง 14 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 7 มี 17 แต้มอยู่อันดับ 15 ผลงานในบ้าน 7 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ผลงานในบ้านดูดีกว่านอกบ้านเยอะครับ ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 6 ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ 30% ข้ามมาดูฝั่งคริสตัลพาเลสปีนี้บินสูงถึงอันดับ 5 ของตาราง ผลต่างประตูได้เสียบวก 7 ลูก พาเลสภายใต้กุนซือกลาสเนอร์ เกมรับเหนียวมาก 10 นัดหลังเสียประตูเฉลี่ยแค่ 0.7 ลูกต่อนัด เทียบกับฟูแล่มที่โดนล่อไป 1.8 ลูกต่อนัด พาเลสดูดีกว่าเท่าตัวครับ ด้านความพร้อมของทีม ฟูแล่มมีปัญหาใหญ่ แบ็กซ้ายตัวเก่งโรบินสันต้องเช็คฟิต ถ้าลงไม่ได้เกมรุกฝั่งซ้ายบอดแน่นอน มาดูทางฝั่งของพาเลสกันบ้างครับ วันนี้พาเลสจะขาดชีคดูคูเร่กองกลางตัวตัดเกมคนสำคัญเจ็บยาว ส่งผลให้การสกรีนบอลก่อนถึงกองหลังประสิทธิภาพลดลงแน่นอน รวมถึงอิสเมลาซาปีกความเร็วสูงก็ไม่อยู่ทำให้เกมสวนกลับฝั่งซ้ายลดความน่ากลัวลงไปพอสมควร และตั้มมองว่าคู่นี้มีโอกาสจบที่เสมอแบบมีสกอร์สูงมาก ฟูแล่มเกมรุกดีแต่รับรั่ว ส่วนพาเลสรับเหนียวแต่ขาดตัวตัดเกม ประตูมาแน่ครับ แต่ถ้าต้องเลือกผู้ชนะ ด้วยอันดับที่ต่างกันขนาดนี้ทำไมพาเลสบุกมาไม่มีกำแพง และน้ำไหลเข้าทันเจ้าบ้าน ผมคิดว่าแปลกนะครับ ด้วยแรงฮึดในรังเหย้าที่สถิติค่อนข้างดี ผมขอเอนเอียงไปทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับ เชื่อว่าอย่างแย่ที่สุดคือเสมอ แต่มีมุมเบียดชนะได้ครับ สรุปการบ้านคืนนี้ คู่แรกเรอัลมาดริดในบ้านคือของจริง ต่อไปเลยผมว่ายิงทะลุกำแพง คู่ที่2นาโปลีเจอยูเว่ที่ไม่มีกองหน้า ผมวางเจ้าบ้าน คู่ที่ 3 ผมเชียร์ฟูแล่มมีแรงฮึดในบ้านสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทรรศนะเพิ่มเติมและคู่ประกอบชุด ผมจะเช็คข้อมูลก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียว เจอกันที่ @tj ตอง7เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทรรศนะกันได้เลยครับ ถ้าชอบข้อมูลลึกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ